ฮัลโหล test 1 2 3 4 <coughs> ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ เฮ้ย อ้าว ตรงนี้ไปไหนวะ ฮะ อ๋ออยู่นี่ วันนี้พวกเรานี่จะได้ฟาร์มกันดีๆไหมนะ เอ้ยสวัสดีน้องชาย เล่นกับพี่หรือเปล่า เล่นได้นะ ได้ของแดงกันกี่ชิ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยว 80K คืออะไรอะน้อง เล่นไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย อ้าวหน้ากากไปไหนวะ อ๋อ เอ้าไปเล่นด่านไหนอะ แมปหิมะเหรอ เสียดายเลยเสียดายเลย กระสุน5จะได้ยิงแล้วทุกคน แมกกาซีนเป็นอันนี้ละกัน <coughs> ยากนะ Not League Not League ไอ้นั่นอะ 80K อะ เซฟเยอะจริงแต่แม่งไม่ออกของแดงเลยพี่ไปลองเล่นดูมั้ง โคตรเหี้ย ขายของแป๊บ เมื่อกี้ไปเล่นคลังแสงมาอิ่มอยู่ เฮ้ย เราจะไปคลังแสงอีกรอบไม่ต้องเอายาไปเพิ่มแล้วเนี่ย เพราะข้างในมันอันตราย อ๋อมีแต่ที่7ใช่ไหม บางทีแม่งเปิด AirDrop กันไว้แล้วมันไม่เข้าไปเก็บนะ มัน เปิดไว้รอคนวิ่งเข้าไปอันเนี้ย แล้วมันก็จะยิง เดี๋ยวไปนี่ก่อนแล้วกันไปคลังแสงครับ สวัสดีคุณผู้ชมทั้ง3ท่านเลยนะครับ ได้ของแดงกันกี่ชิ้นแล้วเนี่ยทุกคน มีเซต5ด้วยวะ เอาแล้วเอาแล้ว เสียงดังเกินไปวะครับ ผมได้ยูโทเปีย airdrop โอ้โหผมได้ยูโทเปีย airdrop not 80K เกินไป มันการันตีเลยอะเนาะ มันมีคนได้ซีดีหรือยัง ได้ซีดีจากการไปเล่น map not 80K ในกล่อง airdrop เอาแล้วเสียงเกมเริ่มหาย ออกยากมากครับของแดงจริง นี่มันจำกัด FPS เราอ่ะทุกคน ได้แค่60 เฮิร์ตซ์ ตายเลยเนี่ย โอ้โหแม่งไม่ไหวอ่ะ เสียงเกมหายเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้กูตายเลยไหมเพื่อน สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเสียงเกมหาย เป็นเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอเข้าเลยครับ เนี่ยไอ้แพทที่แล้วพี่ได้ยูโทเปียจากกล่องนี้แหละ โอ้ยายา เปิด save ฟรีก่อนแล้วกัน โอ้โหจาน ของก็หน่อย ยังเลยมิกดูเสียงสิ อะไรวะ กูตายเลยเนี่ย ว้ายเฮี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 ย เฮีย ระยะเผาขนเลยนะเมื่อกี้ ถ้าโดนเข้าไปมีวูบแน่นอนเมื่อกี้ บอสเพียบเลย เฮ้ยหรือว่ามีแค่ตีเราเข้ามา อะไร เหมือนมีคนสับแล้วทุกคน โอ๊ย ยิงเราแขนดำแล้วทุกคน ขอร้องละขอร้องละ ของแดงจงมาเถอะนะ เฮ้ย โอ้โห โอเคน้องโอเค เฮ้ย อันนี้ลูกห้าวะเออ เหมือนเพื่อนเรากำลังซัดกับบอสอยู่นะคน ได้ปะมีเสียง ABK อะ โอเคมิกเข้ามาเลยน้อง เซ็งว่าเสียงหายแล้วว่า โดนยิงไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เป็นที่อะไรวะ โทรศัพท์ทับไว้แม่งเลย โอเคมิก มันยังไม่มีตัวเข้ามาหรอกเนาะ save เมโทรต้องเป็นของเราแล้วล่ะ มันยิงพี่มาเมื่อกี้ ใส่ option หมวกอยู่อีกสักพักโอเคเนาะ เสียงมันหายแล้วภาพมันกระตุกไหมเน็กตอนนี้ มาเลยครับ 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 เพื่อนเรายิงบอทหรือเปล่า โอ้ เกลือมากเลยนะครับเนี่ย หมดล้อเล่นหมดล้อเล่นผม ไม่ได้บอกว่าเกลืออะไรเมื่อกี้120,000เฮ้ยอ้าว กูโดนอะไรวะ เสียงมันหายโอ้ย เล่นด่านแบบนี้ไม่ได้แล้ววะ จริง ว่าผมไม่เหมาะเลยเล่นด่านแบบนี้ เพราะเสียงมันหายแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวรอดูรีเพย์แป๊บนึง เดี๋ยวเพื่อนคนเดียวด้วย ตายทิ้งเฉยๆเลยนะเนี่ย ฮะ นั่งอยู่ตรงนี้เลยเหรอ <laughs> ผมไม่ได้ยินเสียงอะ โดน6-2ไปกินซะได้ ไม่เป็นไรค่ะเล่นแบบ เน้นได้ออกดีกว่านะ เสียงหายแล้ว เล่นเน้นได้ออกดีกว่า เอาระเบิดไปเยอะดีกว่า เผื่อตาย แต่กระสุนนิวควรเอาไปนะ แก้ปวดแบบนี้แล้วกันเพราะว่าคงไม่ได้เข้าปะทะ หนักหน่วง โอเค เดี๋ยวไปไล่แล้วกันนะครับตานี้ ถ้าไปเล่นแบบพวกคลังแสงแล้วไม่ได้ยินเสียงมันคง แย่ครับแย่ โอ้ มีคนใส่เกราะ3ด้วยนะเอ้ยโรเจอร์มาว่ะ หวัดดีน้องชาย พี่มาเล่นไม่ทันไรพี่ก็ตายอีกแล้วว่ะ จะมีตาไหนบ้างที่รอดเนี่ย มา ชิบหาย ชิบหาย เหมือนมีคนวิ่งมาเลยครับนั่น เขาว่า ในบ้านนั้นของเฮ้ย ของแดงปะเนี่ยโอ้โห มีคนบอกว่าได้ของแดงในบ้านนี้นะคน มันวางดรอปอยู่นะ เสียงหายแล้ว สัตว์ อ้าวตายเลยไหมเสียงหายฮะ เอาซีดีก่อนนะคน ไม่มีแค่อะไรเลย เสียงขาดอีกแล้ว อุ้ย อุ้ยเขาปาระเบิดใส่กันว่ะ ไอ้น้องอย่าเพิ่งเปรี้ยว เพื่อนเราเอาจัดเลยวะ หน้าจออยู่เป็นอะไร <laughs> การ capture มันกากกว่าน้อง เสียงหายแล้วเนี่ย เฮ้ยใครมาวะ โอ้เฮียแล้ว เอาบอท เฮ้ย ไหวปะเนี่ย <laughs> สงสัยต้องลงแล้วล่ะทุกคน มันไม่ไหวแล้ววะ ขออนุญาตนะทุกคนผม คงต้องไปแล้วแหละ ถ้าให้คุณผู้ชมดูแบบภาพที่มัน ไม่ค่อยดีแบบนี้มัน คงไม่ใช่ทุกคน บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวผมไปก่อนนะ มันไม่น่าได้แล้วขอบคุณมากครับทุกคน ขอบคุณมากขอบคุณมาก บ๊ายบายครับ